เย้ยทุกยากขวากน้ำลำเค็ญ คนยังคง ยืนเด่นโดยท้าทาย แม้นพื้นฟ้า มืดดับเดือนลับละลาย ดาวยังพรายศรัทธาเย้ยฟ้าดิน ดาวยังพรายอยู่จนฟ้ารุ่งราง สวัสดีค่ะพี่น้องที่เคารพค่ะ ดิฉันมาพร้อมเพลงแสงดาวแห่งศรัทธา เพื่อให้รู้ว่าเรามีความหวังเรามีศรัทธาถ้าเดือนมืดเราก็ยังมีดาวเป็นเครื่องชี้นำทาง แล้วร้องเพลงนี้ไม่ใช่อะไรหรอกค่ะเพื่อที่จะให้หนังสือพิมพ์มติชนเขารู้ว่าเพลงนี้เนี่ยมันไม่เหมาะกับยิ่งลักษณ์เลยให้ยิ่งลักษณ์ยืนอยู่คนเดียวแล้วก็เขียนว่า คนยังคงยืนเด่นโดยท้าทายเด่นตรงไหนท้าทายกับอะไรหดหัวอยู่ในบ้านนั่นแหละพี่น้อง ก็เลยต้องขึ้นมาแล้วบอกเจ้าหน้าที่เปิดเพลงนี้แหละ เพราะว่าพวกเราไงที่ยืนเด่นโดยท้าทายคนอย่างเราไง ขอเยาะเย้ยทุกยาก ขวากน้ำลำเค็ญคนยังคงยืนเด่นโดยท้าทายหนังสือพิมพ์มติชนจะเอาไปลงให้มันถูกหน่อย ทีหลังก็อย่าไปทำ พี่น้องคะมาถึงวันนี้เมื่อตะกี้ถามว่ากลัวไหมนะ ไม่กลัวใช่ไหมดิฉันก็มีหน้าที่มารายงานท่านนะคะว่ารัฐบาลวันๆทำอะไรบ้างไม่ได้ทำงานบริหารบ้านเมืองอะไรเลยวันๆเนี่ยมายุ่งแต่กับเราข่มขู่เราคุกคามเรา อดุลบอกว่าไงเนี่ยดิฉันก็จะมารายงานอีกแล้ว ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติน่ะไปไล่จับผู้ร้ายสิไม่ใช่จะมาคอยไล่จับเราแล้วก็ข่มขู่เรา เขาเตือนพวกที่ชอบโพสต์คือพวกที่ชอบพิมพ์เข้าไปในอินเทอร์เน็ตนะคะเขาบอกว่าถ้าโพสต์ความเท็จผิดพระราชบัญญัติจำคุก5 ปีปรับ 100,000 บาท ก็ ธรรมดาเราไม่เคยพูดความเท็จอยู่แล้วพี่น้องเรามีข้อมูลที่จะพูดเรื่องจริงเยอะแยะเลย รัฐมนตรียุติธรรมชัยเกษมเนี่ยนะคะเมื่อก่อนเป็นอัยการสูงสุดพี่น้องเป็นอัยการสูงสุดออกมาบอกว่า ถ้าคนที่มาร่วมกับกบฏเนี่ยนะคะ มีอายุความ20 ปีเมื่อวานนี้ไหนบอกว่าจะถูกประหารไง ไหนว่าถูกประหารไงพี่น้อง เขาบอกว่ากำนันสุเทพเป็นกบฏถ้าใครมาสนับสนุนก็เป็นกบฏด้วย อย่านึกว่าจะรอดนะคะนั่งอยู่เนี่ยอย่านึกว่าจะรอดนะคะ เป็นกบฏด้วยกัน ถ้าจะขังหาที่ขังให้พอ ถ้าจะประหารชีวิตเมื่อวานเนี่ยไอ้ปึ้งไอ้ปึ้งบอกว่าโทษประหาร แล้วตกลงมันจะขังหรือมันจะประหาร เอาให้แน่เอาให้แน่วันๆนะพูดไม่ได้ตรงกันเลยไม่ใช่ไม่พูดตรงกับคนอื่นนะไม่พูดตรงกับที่ตัวเองพูด นี่แหละลักษณะของเพื่อไทยของรัฐบาลเขาจะมีอย่างเงี้ยวันนี้พูดอย่างพรุ่งนี้มาพูดอีกอย่างเรื่องเดียวกันนี่แหละมันเลยเชื่อถือไม่ได้ <coughs> พี่น้องที่เคารพคะ วันนี้นี่นะคะ พงเทพเทพกาญจนา อันนี้ก็เป็นรัฐมนตรีเป็นรองนายกนะคะเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายเขาบอกว่าเนี่ยนะเราชุมนุมเนี่ยเขาห่วงนักท่องเที่ยวจะหายไปห่วงเศรษฐกิจจะแย่จะตกต่ำแล้วห่วงเรื่องการส่งออก ส่งออกเนี่ยมันตกตั้งแต่ปีที่แล้วตั้งแต่กลางปีตั้งแต่เรายังไม่ชุมนุมแล้วพี่น้อง จะมาหาเรื่องใส่เราเหรอ อย่านะพงเทพอย่าเชียว แล้วมาบอกนะคะ บอกว่านักท่องเที่ยวกลัวนักท่องเที่ยวจะหายบอกเลยอาจจะหายจากที่คุณอยู่น่ะไม่เห็นให้มาดูที่นี่มาดูนักท่องเที่ยวที่ราชดำเนิน ไม่เห็นเหรอ ไม่เห็นเหรอคะนอกจากเราจะต้องพูดเป็นภาษาไทยแล้วคุณตั้นจิตภัทรต้องมารายงานเป็นภาษาอังกฤษวันไหนดร.เสรีมาพูด3ภาษาเลยพูดภาษากลางภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาคำเมืองเพราะกลัวยิ่งลักษณ์จะฟังภาษาไทยกับภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่อง ดร.เสรีเลยพูดภาษาคำเมือง ก็แปลว่าในนี้เนี่ยมีทั้งนักข่าวมีทั้งนักท่องเที่ยวมาอยู่ที่นี่ดิฉันเจอก็หลายคนเพราะฉะนั้นรัฐบาลคิดว่านักท่องเที่ยวหายโปรดมาดูที่ราชดำเนินแล้วจะเห็นนักท่องเที่ยวอยู่ที่นี่ พี่น้องคะ อยากจะบอกว่า แรงสนับสนุนกำนันเนี่ยไม่ได้น้อยลงไปเลยนะคะ เมื่อวานเดินละพรุ่งนี้จะเดินอีกไปไหมคะพรุ่งนี้ ไปไหมคะ ข้างหลังโน้นไปไหมคะ ไป เตรียมตัวซะวันนี้พักผ่อน พักผ่อนก็ไม่ได้พักไหนเห็นต้นยกยกแยกแยกอยู่เนี่ย นะคะพรุ่งนี้ไปอีกรอบหนึ่งลองดูสิ แล้วเราไปเดินเนี่ยนะคะ เมื่อวานนี้ใช่ไหมเมื่อคืนกำนันท้าเพราะว่าพวกเสื้อแดงบอกว่าจะมีคนกรุงเทพออกมาขัดขวางเรามาชนกับเรา จะมาเดี๋ยวก็เลยบอกว่าอ้าวก็กำนันเดินทุกวันน่ะใครจะมาชนก็ออกมาสิไม่เห็นออกมาเลยอ่ะ แล้วเมื่อคืนท่านกำนันท่านก็ท้า พวกแกนนำเขานั่นแหละ ท่านกำนันก็ท้าว่าไปเดินที่กรุงเทพคนละถนนนะ แล้วจะได้เห็นว่าคนสนับสนุนใครกันแน่ มันไม่กล้านะพี่น้องตัวเองเนี่ยก็อยู่กรุงเทพสำนักงานของนปช.ก็อยู่กรุงเทพไอ้เต้นออกมารู้จักเต้นไหม เขาเป็นคนบ้านเดียวกับพวกคุณใช่ไหม รับว่าเขาเป็นคนนครไหม ไม่รับเหรอต้องไปให้เขา แต่เขาก็ไม่กลับบ้านอยู่แล้วล่ะ ไอ้เต้นเขาออกมาบอกว่ายังไง รับคำท้ากับท่าน กำนันสุเทพเลยว่า เราไปเดินอีสานกับภาคเหนือแข่งกันไหม หน้าไม่อาย เมืองหลวงอยู่ที่กรุงเทพเราชุมนุมกันอยู่ที่กรุงเทพเราก็ต้องเดินในกรุงเทพใช่ไหมคะจะไปเดินภาคเหนือกับภาคอีสานทำไม ถ้าอยากจะไปเดินภาคเหนือภาคอีสานคุณก็ไปของคุณเอง มันตลกอ่ะ และเวลาพูดมันไม่เป็นเหตุเป็นผลไง พอพูดอย่างเงี้ยมันก็พูดอีกอย่างมันแถพี่น้องมันแถ แล้วก็ มันตลกอีกเหมือนกันนะคะ ปกติแล้วเนี่ยเราก็จะรู้ท่านอยู่ที่นี่ท่านก็รู้นะคะว่าเวลาศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ตัดสินวินิจฉัยออกมาพวกนี้ดาหน้านั่งเรียงแถวเลยไม่ยอมรับคำตัดสินของศาลแล้วก็บอกว่าถ้าศาลตัดสินไม่ถูกใจบอกไม่ดีถ้าศาลตัดสินว่า ถูกใจก็จะบอกว่าดี แต่ตอนนี้เนี่ยนะคะวิ่งแจ้นไปพึ่งศาลนะพี่น้องเพราะว่ามันมีอยู่ภาคใต้อยู่28เขตสมัครสสไม่ได้ เขาก็เลยจะไปฟ้องศาลเพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยให้พรรคตัวเองมีสิทธิ์ลงได้ทีอย่างนี้แล้ววิ่งหาศาลทีเวลาศาลตัดสินออกมาด้าหน้าออกมานั่งเรียงแถวกันไปตั้งแต่หัวหน้าพรรคเลยนะคะ มันตลก ตลกไหม มันทุเรศ พูดถึงยิ่งลักษณ์หน่อยนะคะเดี๋ยวมีหน้าที่มารายงานท่านว่าพวกนี้วันๆเขาทำอะไรกัน ยิ่งลักษณ์เขาบอกว่าออกมาบอกว่า เลือกตั้งดีที่สุดสำหรับประเทศไทยค่ะ เลือกตั้งดีที่สุดนะคะสำหรับประเทศไทย ให้พี่น้องเลิกชุมนุมแล้วมาร่วมสภาปฏิรูปกันเถอะอยู่ไหนอะสภาปฏิรูป เราก็จะมีสภาปฏิรูปแต่เราปฏิรูปก่อนแล้วค่อยเลือกตั้ง อันนี้บอกว่าเลือกตั้งไปแล้วก็ปฏิรูปไปพร้อมๆกัน ปูห่วงอะไรรู้ไหมคะวันนี้เขาไปเปิดโอท็อปไปเปิดงานโอท็อปที่สนามบินสุวรรณภูมิ ปูห่วงว่าเราจะไปปิดสนามบินวันที่ 13แกนนำเราขึ้นมาบอกทุกคนจะบอกว่า รถไฟฟ้ารถเมล์รถพยาบาลสนามบินเราไม่ยุ่ง ที่ที่จะอำนวยความสะดวกเป็นการเดินทางอะไรของพี่น้องเนี่ยเราไม่ยุ่งแกนนำพูดทุกคนแล้วพูดทุกคืนไม่ได้ฟังหรืออย่างไร ฟังหน่อยฟังหน่อย ดิฉันบอกหลายครั้งแล้วอยากรู้ให้ดูบลูสกายไม่ใช่อยากรู้แล้วให้คนอื่นเข้ามารายงานดูบลูสกายแล้วจะรู้ แล้วก็ ข่าวเขาบอกเลยนะคะว่าปูน่ะอ้อน มันจะอ้อนอะไรนักหนา เป็นนายกน่ะมันต้องเข้มแข็งหน่อย วันนี้ไปสุวรรณภูมิน้ำตาคลออีกแล้ว น้ำตาคลอรู้สึกเป็นปลื้มตื้นตันที่ตำรวจที่สุวรรณภูมิน่ะเขาให้กำลังใจเขาบอกให้นายกสู้ๆก็เลยน้ำตาคลอ เมื่อวันศุกร์ไปประชุมที่กอรมนเพื่อที่จะอยากไปหารือว่าอยากจะประกาศพระราชกำหนดฉุกเฉินเนี่ยแล้วทหารเขาไม่เห็นด้วยกับการที่จะประกาศก็ร้องไห้ วันนั้นเสียใจร้องไห้วันนี้ไปสุวรรณภูมิแล้วพอตำรวจสุวรรณภูมิให้กำลังใจก็เลยน้ำตาคลอดีใจน้ำตาคลอ ดิฉันเคยบอกแล้วนะคะพี่น้อง ใครตื้นตันอัดอั้นหรืออะไรร้องไห้ได้ทั้งนั้นล่ะค่ะไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายธรรมชาติสร้างมาให้เราร้องไห้เพราะมันมีท่อน้ำตา แต่สำคัญธรรมชาติไม่ได้สร้างให้สำออยนะคะ เดนบอกแล้วอย่าสำออย บ่อยเกินไปน่ะมันไม่ดี บ่อยเกินไปน่ะมันไม่น่าดู อะไรแค่ไปเดินแค่เขาบอกนายกสู้ๆโอ๊ยถ้าไม่อย่างนั้นถ้าเป็นดิฉันเนี่ยร้องไห้ทุกวันเลยเพราะพี่น้องให้กำลังใจบอกสู้ๆทุกวันเลย เพราะฉะนั้นเขาห่วงสนามบินนะคะแล้วเขาก็อ้อนอย่าปิดถนนอย่าตัดน้ำตัดไฟนะคะมันละเมิดสิทธิ์ของผู้อื่นรู้ด้วยว่ามันเป็นการละเมิดสิทธิ์ตัวเองละเมิดสิทธิ์ของเราพี่น้องประชาชนอยู่เป็นประจำมันจะอ้อนทำไมกำนันสุเทพบอกแล้วจะตัดน้ำตัดไฟและ ถ้าเราชนะเมื่อไหร่จะยึดทรัพย์สินของเขาเขาเพิ่งไปรู้ว่า เขาห่วงทรัพย์สินของเขานะพี่น้อง เขาจะห่วงทรัพย์สินเพราะกำนันจะยึด ไม่ต้องพูดถึงเรื่องที่ดินอะไรทั้งหลายเอาแค่กระเป๋าถือ7ใบราคา2 ล้าน นาฬิกา9เรือนราคา1.8 ล้าน อัญมณีก็คือแหวนตุ้มหูจี้อะไรทั้งหลายเนี่ย57 ชิ้น41 ล้านพี่น้อง มันคงพอๆกับที่เขาเผา ราชประสงค์อ่ะ แล้วไอ้นี่ก็บอกเข้าไปเลยถ้าตกใจแล้วก็วิ่งเข้าห้างไปเอาทรัพย์สินแก้แหวนเงินทองเข้ามา ไอ้นี่ซื้อมาหรือเอามาตอนนั้นก็ไม่รู้เนาะ พี่น้องทั้งหลาย เขาจะเข้าสู่การเลือกตั้งตลอดเวลา ที่จริงเราต้องเตือนเขาหน่อยนะคะดูตัวอย่างบังกลาเทศไหม บังกลาเทศเนี่ยประชาชนไม่เห็นด้วยกับการที่จะเลือกตั้ง ประชาชนบอกว่านายกรัฐมนตรีก็เป็นผู้หญิงนะคะบังกลาเทศ แล้วเขาบอกว่านายกผู้หญิงคนนี้แหละบริหารบ้านเมืองไม่ดี มีการทุจริตปล่อยให้เกิดการเหลื่อมล้ำแล้วก็ไม่ยุติธรรมตำรวจอัยการทั้งหลายไม่ยุติธรรมประชาชนเรียกร้องให้ลาออกเพื่อให้รัฐบาลคนกลางมาจัดมาทำการเลือกตั้งเหมือนเราไหมคะ ให้ลาออกเพื่อเอารัฐบาลคนกลางมาดำเนินการเลือกตั้งเพราะเขาไม่ไว้ใจรัฐบาล ไม่ไว้ใจรัฐบาลที่บังกลาเทศเหมือนกันเลยพี่น้อง เมื่อไม่ยอมลาออกวันเลือกตั้งเมื่อวานวันสองวันเนี่ยประชาชนเลยเผาหน่วยเลือกตั้ง เผาหน่วยเลือกตั้งไปประมาณ300หน่วยจากที่มีทั้งหมด 1,800 หน่วย บ้านเราคงไม่ต้องเป็นอย่างนั้นนะคะวันที่2 กุมภา แล้วรัฐบาลก็ปราบประชาชนตายไป150 คน ถ้า จะมาฆ่าเราให้ตาย มึงระวังตัวไว้ให้ดี นี่นะคะเดี๋ยวดิฉันจะจบแล้วขวัญชัยรู้จักขวัญชัยไหม คนอีสานรู้จักดี ตั้งค่าหัวท่านสุเทพเอาไว้500,000ทำไมมันน้อยนักล่ะ เพราะมันน้อยไงมันไม่สมราคากับกำนันสุเทพ มันก็เลยมีพวกมือปืนภาคใต้ตั้งค่าหัวขวัญใจ500,000เหมือนกันพี่น้อง มันค่อยสมหน่อยแหมมาตั้ง กำนันสุเทพ500,000มันน้อยเกินไปคนนำคนขนาดนี้เนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นพี่น้อง เล่าให้ท่านฟังอีกหน่อยท่านจำภาพวันที่กำนันผู้ใหญ่บ้านจากสุราษฎร์ธานีขึ้นมายืนบนเวทีไม่หมดแล้วยืนข้างล่างท่านจำได้ไหมคะ หลังจากกลับไปจารุพงษ์เรืองสุวรรณรู้จักไหม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแล้วก็เป็นหัวหน้าพรรค ทำหนังสือไปถึงผู้ว่า บอกว่าให้ตรวจสอบดูด้วยว่ากำนันผู้ใหญ่บ้านที่มาวันนั้นน่ะมีใครบ้าง ให้สำรวจดูนะคะ มีใครบ้างเขาถือว่ามาร่วมกระทำผิดกับพวกท่าน มาร่วมทำผิดกับพวกท่านไม่ใช่กับดิฉันนะคะพวกท่านนี่แหละมาทำผิด กำนันผู้ใหญ่บ้านมาวันนั้นก็มาร่วมทำผิดด้วยเพราะฉะนั้นให้สำรวจว่ามีใครมาร่วมบ้างแล้วดำเนินการตามระเบียบโดยเคร่งครัด เราต้องถามกลับไปพี่น้อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยทำไมไม่สั่งบ้างล่ะว่าตัวรัฐมนตรีเนี่ยไปขึ้นเวทีเสื้อแดงนปช.ที่รัชมังคลา อันนั้นยิ่งทำผิดด้วยตัวเองพี่น้องจะมาเอาเรื่องกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วไม่เอาเรื่องตัวเองได้ยังไง อย่างนี้แหละมันยิ่งกว่าสองมาตรฐานคนอื่นทำแล้วผิดตัวเองทำแล้วไม่ผิด อย่างนี้ใช้ไม่ได้ จำชื่อไว้นะคะจารุพงษ์เรืองสุวรรณโอ๊ยแต่อย่าไปจำเลยเสียหัวเรา พี่น้องคะ ดิฉันก็เลยอยากจะบอกคุณปู ปูจ๋า วันต้องพูดเพราะๆหน่อยอย่าสิพูดเพราะหน่อยไม่ได้เลยป้าเนี่ย ได้รางวัลนกหวีดก็ได้ไปแล้ว ให้พูดเพราะๆหน่อยสิ ต้องเรียกปูจ๋าปูจ๋า ป้าน่ะบอกมาหลายรอบแล้วลาออกไปซะ ลาออกไปซะอย่าทนอยู่อย่าไปเชื่อไอ้พวกที่อยู่รอบๆข้างน่ะดิฉันรู้ปูเนี่ยยิ่งลักษณ์เนี่ยทนไม่ได้หรอกถูกด่าทุกวันขนาดดิฉันไม่เคยด่าใครยังต้องออกมาว่าเขาเลย ดิฉันไม่เคยด่าใครนะคะปกติเรียบร้อยมากเลยนะ ก็ ก็อยากจะบอกระวังไม่อย่างนั้นคุณเนี่ยจะเหมือนบังคลาเทศ เพราะโดยที่มาที่ไปที่ประชาชนที่บังคลาเทศออกมาประชุมมาประท้วงจนกระทั่งไปเผา หน่วยเลือกตั้ง ก็เพราะนายกผู้หญิง ทำการทุจริตบริหารบ้านเมืองทุจริตเกิดความเหลื่อมล้ำไม่ยุติธรรมประชาชนเรียกร้องให้ลาออกก่อนเลือกตั้งแล้วเอาคนกลางมาเลือกตั้ง ตอนนี้พี่น้องก็เรียกร้องอย่างนั้นนั่นแหละไม่ให้คุณดำเนินการเลือกตั้งเขาไม่เชื่อน้ำยาคุณ เขาไม่เชื่อว่าคุณเนี่ยจะบริสุทธิ์ใจ เขาเรียกร้องให้ลาออกดิฉันบอกอีกสักครั้งหนึ่งนะคะในฐานะผู้หญิงที่ผ่านน้ำร้อนมาก่อนคุณนะยิ่งลักษณ์ ออกซะ ออกก่อนที่ประชาชนจะบังคับให้คุณออก ถึงเวลานั้นมาเนี่ยคุณหนีกระเซาะกระเซิงไม่มีที่อยู่อย่าหาว่าป้าไม่เตือน พรุ่งนี้จะมาเตือนเขาอีกนะคะขอบคุณมากค่ะพี่น้องค่ะ เรียกร้องหน่อยนะคะตะกี้ทราบว่าข้าราชการกระทรวงเกษตรมาดิฉันนอกจากรับราชการเคยเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยมหิดลแล้วเนี่ยก่อนที่จะมาทำงานการเมือง ในระบบอย่างนี้ดิฉันก็เป็นข้าราชการอยู่กรมวิชาการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พอรู้ว่าข้าราชการกระทรวงเกษตรมาก็ยินดีนะคะออกมาเยอะๆเลยพี่น้อง ช่วงนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายถ้าไม่ได้ออกมานะคะวันหลังท่านจะเสียใจที่ท่านไม่ได้ออกมาร่วม พี่น้องคนอีสานพี่น้องคนอีสานเอิ้นหาคนอีสานมื้อนี่ อยู่ในเวทีนี่ก็มีอยู่แล้ว เมื่อวานเนี่ยพอลงไปมีคนแลนมาหาอยู่กาฬสินธุ์มาจากกาฬสินธุ์ตั้งเกือบ10 คนพุ่นนะเพราะฉะนั้นบ่นับจังหวัดอื่นวันที่13เขาสิมาหลายเราสิมาอยู่ห้าแยกลาดพร้าว ส่วนกันมาหลายๆพี่น้อง รัฐบาลมันดูถูกว่าคนอีสานน่ะ เขาสิสั่งหยังก็ได้รัฐบาลเขาถือว่ารัฐบาลสั่งคนอีสานกับคนภาคเหนือให้เฮ็ดหยังก็ได้พี่น้องในเมื่อเขาสั่งแนวบ่ถูกพี่น้องมาอยู่นี่ค่ะมาอยู่กับพี่น้องมวลมหาประชาชนที่กำลังเรียกร้องความถูกต้องให้กับบ้านกับเมืองสู่ทุกมือนี่ก็สู่เพื่อรุ่นลูกรุ่นหลานเฮาค่ะพี่น้องมาเด้อคนอีสานส่วนกันออกมาหลายๆไผอยู่นี่ก็โทรศัพท์ไปเอิ้นหมู่มาเอิ้นพี่น้องมา บอกให้มาเลยบอกคนอีสานออกมา สหายทั้งหลายขอบอกสหายหน่อยเด้อค่ะสหายคือคนเคยเข้าป่าน้ำกันสหายทั้งหลาย ย่ามสหายเคยโทรมาถามฉันว่า สิมาดีบ่ผู้นั้นส่วนผู้นี้ส่วนฉันก็บอกว่าอย่ามาฮอดมือนี่สุดท้ายแล้วสหายเข้าป่าเพื่อไปต่อสู้กับรัฐบาลสมัยนั้น สหายเข้าไปเพื่อต่อสู้ให้บ้านเมืองมันดีขึ้น เพื่อประชาธิปไตย เพื่อให้พี่น้องประชาชนคนทุกข์คนยากมีชีวิตที่ดีขึ้น ตอนนี้เนี่ยละพี่น้อง ตอนนี้ละสหายเป็นโอกาสที่สหายสิออกมา เพื่อเท็จตามอุดมการณ์ของสหายทั้งหลายแล้วเซินค่ะ วันที่ 13 มาก่อน 13 ก็ได้ ทั้งพี่น้องทั่วไปทั้งสหายน้ำค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
บอกเบิกดังๆกับพี่น้องครับ